ต้องบอกว่าจากเรื่องราวที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ออกมาเปิดประเด็นว่าแม่จิ๋มพนิดาเป็นแม่ของแตงโมนิดาแท้จริงหรือไม่ เนื่องจากว่าในเอกสารต่างๆของแตงโมไม่ปรากฏเลขบัตรประชาชน 13 หลักของคุณแม่ ทั้งใบแจ้งเกิดที่ระบุชื่อ และเลขบัตรประชาชนของพ่อโส แต่ของแม่พนิดามีแค่ชื่อ รวมถึงเอกสารอื่นๆของแตงโมก็เป็นแบบนี้เหมือนกันหมดและอยากขอตรวจ DNA ของแม่พนิดาอีกด้วย งานนี้ทำเอาสังคมต่างสงสัยว่าข้อเท็จจริงคืออะไร ล่าสุดทางเพื่อนสนิทของแตงโมอย่างแอนนาก็ออกมายืนยันว่าแม่จิ๋มเป็นแม่แท้ๆของแตงโมแน่นอน ซึ่งกรณีเลขบัตรประชาชน 13 หลักที่แม่ไม่อยากตอบ อาจจะคล้ายกับกรณีของดาราสาวแพทณปภาที่ชื่อพ่อแม่ตัวเองที่ search ไปเป็นคนละชื่อเหมือนกันโดยแอนนาเปิดเผยว่าคือเรื่องนี้เคยพูดตั้งแต่โมยังมีชีวิตอยู่ตั้งแต่ต้นๆเลย ซึ่งประเด็นเรื่องแม่เคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่ง คือข่าวนี้มันเคยดังมากเมื่อ 10 ปีก่อน คือตอนนั้นคนมาโฟกัสว่าเนี่ยแม่แตงโมตัวจริงเขาออกมาแสดงตัวแล้ว แต่ในความจริงก็คือเรื่องนี้แอนนาเคยคุยกับแตงโมแล้วว่าชัวร์ไหมคนนี้ใช่แม่เธอจริงไหมโมก็เป็นคนยืนยันว่าคนนี้แหละแม่ฉัน แม่ฉันที่อยู่กับพ่อฉันคือคนนี้คนเดียว นอกนั้นแม่เลี้ยงไม่เกี่ยว ดังนั้นถ้ามีใครมาบอกว่าคนนี้ไม่ใช่แม่แตงโม ฉันขอเถียงเพราะว่าโมเองก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วตอนมีข่าวนี้ออกมา เขาออกมาแก้ข่าวนี้ตั้งแต่แรก ข่าวนี้ประเด็นต่อมาก็คือได้มีโอกาสโทรศัพท์คุยกับคุณแม่ และคุณแม่ก็ยังพูดอยู่เลยว่าเนี่ยแม่เองก็เปลี่ยนทนายมาเป็นครั้งที่ 4 แล้ว คนมองแม่ยังไงบ้าง เราก็ได้แค่บอกว่าแม่ไม่ต้องไปสนใจคนมอง ถ้าแม่คิดว่าอะไรมีประโยชน์ต่อรูปคดี ใครช่วยเราได้จริงจัง ใครทำหน้าที่ให้แม่ได้เต็มที่ แม่ก็เลือกคนนั้นไปจบ เรื่องที่ผ่านมาแม่อาจจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ในสังคมแม่อาจจะดูไม่ดี แต่ว่าหนูขอให้แม่ทำเพื่อโมนะ แม่ก็บอกว่าไม่ต้องกลัว แม่ต้องทำเพื่อโม แล้วเดี๋ยววันพฤหัสนี้จะเอาเสื้อผ้าของแตงโมที่บ้านมาขายก็ได้ เอามาบริจาคก็ได้เพื่อให้มันเกิดประโยชน์ เราจะบอกว่าเวลาเราคุยกับแม่นะ เราจะเข้าใจแม่หลายๆอย่าง แต่เวลาเราเห็นแม่เราจะบอกแม่อยู่เสมอ แม่เป็นคนที่แม่อาจจะไม่รู้ตัว ที่เวลาแม่พูดออกสื่อ แม่ไม่รู้ตัวหลายอย่าง เวลาพูดออกไปมันจะเป็นลบเยอะ มันทำให้คนออกมาว่าแม่เป็นพระมารดาบ้าง หรือว่าเรียกว่าแม่บ้าง คนค่อนข้างออกมาเนกาทีฟกับแม่เยอะ และสรุปประเด็นที่ว่าแม่จิ๋มไม่ใช่แม่เนี่ย คือแอนนายืนยันว่าไม่จริง การันตีเลยว่าไม่จริง ส่วนเรื่องการแจ้งเลขบัตรประชาชน 13 หลักที่ทนายอัจฉริยะออกมาพูดเรื่องนี้ อยากจะถามว่าเลขบัตรประชาชนมันบอกความเป็นพ่อเป็นแม่ของคนได้เหรอ ถ้าเรื่องเอกสารทางราชการก็ไม่แน่ใจ แต่ถ้าเรื่องความเป็นแม่จริง ยืนยันแม่พนิดาเป็นแม่แน่นอน แล้วใครที่มาบอกว่าแม่ไม่ใช่แม่ของแตงโม ยืนยันว่าไม่จริง เราไม่ได้เข้าข้างแม่นะ มองว่าตอนนี้คนที่ทำคดีให้โมอยู่ตอนนี้ก็ยังเป็นแม่นะ ส่วนกับแม่เราไม่คุยกันเรื่องคดี เพราะปวดหัวขี้เกียจทะเลาะ แต่เราจะคุยเรื่องการ support และการให้กำลังใจกันมากกว่า